Mazda mx-5 ร้อย ที เอช Anniversary ฉลองร้อยปีกับรุ่นหลังคาผ้าใบสี Dark Cherry เฉลิมฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีทั้งทีไม่มีธรรมดาอยู่แล้ว Mazda Mazda ขอเปิดตัวรถยนต์รุ่นพิเศษหลายโมเดล แต่ที่มาแนะนำนั้นคงต้องยกให้ Mazda mx-5 ร้อย ที เอช Anniversary รุ่นนี้นี่เอง ยอมรับตามตรงว่าแค่เห็นรูปโฉมภายนอกก็ทำเอาใจละลายด้วยความดูมีสง่าราศีสุดๆสำหรับเจ้า Mazda mx-5 ร้อย ที เอช Anniversary เพราะการเสริมแต่งให้หล่อขนาดนี้ก็มีทั้งตัวถังสีขาว Snowflake White Pearl Mica โลโก้ Mazda ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีที่บริเวณฝาดุมล้อ แก้มคู่หน้า พรมพื้น กุญแจและพนักพิงศีรษะ ห้องโดยสารและพรมสีแดงเบอร์กันดีรวมไปถึงไฮไลท์อย่างหลังคาผ้าใบสีแดง Dark Cherry ในรุ่น Roadster ในขณะที่รุ่น Roadster อาร์ เอฟ จะเป็นรุ่นหลังคาแข็งนั่นเอง เรื่องราวของขุมพลังสำหรับรุ่นหลังคาผ้าใบ Roadster ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ส่งมอบกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบนาทีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะหรือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะและส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อนล้อคู่หลัง ด้านรุ่นหลังคาแข็ง Roadster อาร์ เอฟ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเช่นกันแต่เป็นขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้พละกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้า นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะหรือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะและส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อนล้อคู่หลังเช่นเดียวกัน อันที่จริง Mazda mx-5 ร้อย ที เอช Anniversary นั้นได้วางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สนนราคาอยู่ที่ สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ถึง สามล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พัน เยน หรือประมาณ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทสำหรับรุ่น Roadster ส่วนรุ่น Roadster อาร์ เอฟ ราคา สามล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ถึง สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เยน หรือราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท